เอาสบายดีเพื่อนกินข้าว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กินข้าวเช้าเด้อกุ้ง
กินข้าวกับ
ตำกุ้งคือเก่า หนึ่งปลา
คือเก่า
ดอกแค ผักหักเนาะกินกันเนาะเอา
กินกินกิน
มามาเข้ามา
ตั้งแต่แทกเดือดแทกเดือด เธอมักจะดี เอามาตั้ง
กุ้งโตๆพ่อแม่พี่น้อง
กินโดดกินโดด
อืม
คนเป็นพยาธิต้องแทกก่อน สไลด์จะโลกนะคะ การหัวใจเป็นโรคแต่สไลด์ แบบว่าอาการ เมื่อยใช่ไหม จะเป็นแบบดู ดูดูดู กินก็บ่ได้เสียบ่ เสียบอยู่ติ
บ่เว้าเรื่องแซ่บนะ บ่เว้าถึง <coughs> กับกุ้ง
กุ้งขัว กระโดดไปซื้อ
เท่าไหร่
ดอกเจี๊ยบมันก็แม่นนะ
อืม
ดอกเจี๊ยบมันโอเคเด้ แต่ว่าอาการจะคง จังได๋ ตามนี้ กินเลย กินเลยกินเลย เพราะว่าการเรื่องกิน กินให้แซ่บๆกินให้แซ่บๆ ไม่ก็ต้องมาทันมาเอาเลยมานะก็ไม่กัน เนาะ อ่ะเขียน
นี่ละ
นี่ก็เอาเป็นยังไง เอาหอยก็ต้องเอา กินข้าวกับปลาคือเก่าพี่น้อง สบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อสบายดีสบายดีปีนี้ มื้อนี้บ้านชุกบ่ได้ไปงานนะพี่น้อง อยู่เพื่อนกินข้าวคือเก่ากินกับกุ้งกับปลาคือเก่า กินน้อยหนึ่งเนาะเพราะว่าสิไปตักบาตรญาติพกอยู่ ไปเฮือน อันนั้นเพิ่นก่อนเฮือนบุญเพิ่นก่อนเฮือน กินข้าว
ทำบุญทำทาน
ทำบุญทำทานไปตักบาตรญาติพก ไปกินข้าวสามัคคี เพื่อนปลาเพย เว้ย มันต้องได้ไปครูบาเพิ่นมาแต่ไกลแต่ชิคาโกแม่นตัว
อืมกุ้งแซ่บ
บ่เฮาบ่กินเฮาบ่อยากก็ยังว่าบ่มักกุ้ง
คำโตโต
บ่แม่นบ่แซ่บดอกพี่น้องแซ่บแต่บ่ฮักเจ้าของบ่ได้แพ้หยังหรอก
อืม
แต่หาบ่มักกินกินแล้วมันบ่แซ่บในปาก
อืม
แต่กุ้งมันก็ราคาแพงหากบ่อยากจังไดบ่ได้แพ้กุ้งบ่ได้แพ้เหนียวหรอก
บ่มักกิน
บ่มักกิน
เอาเจ้าผัวกินเบิด
อืมผัวบ่เว้าสุดยอดเรื่องผัวบ่เว้าเรื่องผัวน่ะตัวใหญ่ตัวน้อยเซ็ตอาภัพ
ดอกแคคือกันกินผู้เดียว
อืมกิน
เมียก็บ่มักกิน
บ่กินเล็กกินน้อยได้อยู่อืมมันแซ่บนะตำบักถั่วตำบักถั่วหน่อยๆหนึ่งบ่ตำหลายเอาใส่กระป๋ออย่ามันจืด
ทำลายกินบ่เบิด
บ่มันมีบ่ใส่กระป๋อไว้มันบ่จืดมันอัดไว้พี่น้องสิว่ากินหยังงบๆในกระป๋อเถอะตำบักถั่วเด้อตำทันกินสองเทื่อผู้เดียวกินน่ะสามผักกินบ่เบิดพี่น้องเอ้ยบ่กินหลายปานใดหรอกกินน้อยๆแซ่บบ่แซ่บจะหากินหน่อยเป็นหยังจังอ้วนบ่ฮู้ <laughs> เนาะ
อืม
บอกได้ว่าบ่ฮู้
ตัวน้อยนี่กินหลายก็บ่อ้วน
อันนี้อ้วนมักอ้วนมันมีเนื้ออ้วนก็ว่าแม่นเป็นมาแต่น้อยล่ะตัวน้อยๆก็นะมันจะคนจะอุ้มเพราะว่าหยังเป็นเนื้ออ้วนๆตุ้ยนุ้ยว่าซะตุ้ยซี่ตุ้ยนุ้ย
ทำกุ้งเนี่ยแซ่บ
กินแล้วเนี่ยมันหายมันสิเน่าเบิดล่ะแม่ขู่มันยังเป็นขู่อยู่มันต้นก็ยังใหญ่ขึ้นมาอีกนะมันหอนใหญ่ขึ้นมาอีกบนหลายบ่หลาย เป็นได้มาหาเป็น เขากับปลาคือเก่าพี่น้อง ขอโทษเอามือ ตกขิดตกแปะนะตกโตน
ดอกผักมังหะทำไมมันงาม ใบมัน
กินเลย อันนี้บอก ว่ามันก่อยปลา
อืม
เนี่ยเธอจะเอาปลามาก่อยกิน กับผักมีหลาย
เป็นหลายคนนี่กินอย่างจะแซ่บเบิดนะ
มาหน่อยคนให้ยัง
อ๋อโตเด้อพ่อแม่พี่น้องห่อกุ้งใบมังหะห่อกุ้ง
อิ่ม น้ำจะบ่มีมากินน้ำหรือเปล่า
อืม <coughs>
กินข้าวต้มกินน้ำดองลง พอเฮาอายุหลายแล้วก็ต้องกินแบบนี้นะพี่น้อง หลายเติบเลยนะพี่น้อง เห็นบาจังสิบ่แม่นน้อยเติบแล้วนี่หลายเติบ <laughs> เนาะ
อืม
เบิ่งคือสิว่าบ่บ่ทันได้หลายแล้วพี่น้องรู้สึกว่าหลายแล้ว <laughs> บ่เป็นแบบบ่ยอมรับยอมรับเจ้าของเองอยู่ดอก บ่แม่นละ
อืมก็น้ำแจ่วก็ขาด
เอ้าสุดไปเปิดเลย หมอนี่ แปลกแท้หมอนี่ บ่อยากไปเบิ่งเขาจะเห็นได้บ่ งามบ่หรือบ่งามบ่ สวยบ่มาสวยบ่ มานี่มักแตงเนี่ย
เห็นเบิด
แตงในสวนก็กรอบพี่น้อง
โอ้ตำกุ้งคักคักคัก
โดดใจ ยิงเย่
<coughs> ตำอะไรวะ
ยิงเย่ใช่พี่น้องเออ เป็นยังข่อยมักจะตำอ่ะ เจ้าบ่มักแต่มะขามเขามักแค่มะขามมะนาว มันข่อยตำเองข่อยใส่มะนาวเลยค่ะ คือนอนคือนอนบ้านตอนยังเขาโรงเรียนได้บักแตงกีบหนึ่งกับข้าวปั้นหนึ่งนะกินย่างไปโรงเรียนเลยพี่น้อง มันไม่ยังนะ จกเอาข้าวปั้นหนึ่งบักแตงกีบหนึ่งค่ะ
ตุ้งกุ้งเนี่ยตัวใหญ่ๆ
ย่างเนาะ ก็หอมกูบ่เห็นกินบ่
อืม
เอา
อืม
<coughs> ให้ดบอยู่ล่ะ พอแล้ว <coughs> กินได้ <coughs> เอา สมัครกักแขนพี่น้องเอ้ยไปได้กลมขวนเนาะ <coughs> เนาะเขาเขาข้อเลยเนาะ กัดกินได้ได้น้ำเยี่ยมมาหาได้เบิดบอก มึงลองมึง มันป่นมันก็บ่ได้คมหลายเนาะ เนาะ
อืม
คมนิดๆหน่อยๆมันคมออกเบิดตัวที่บอก เนาะ
อืม
แซ่บอยู่ อืม ผมก็หวานกินน้ำกันพี่น้อง คมมะค่ะ ทำไมหน่วยใหญ่เนี่ยเดี๋ยวร้ายเลยเนี่ย ปลามันใหญ่
อ้าวแน่ บุไปกิน
บอกคันเช่าจะเช่ากินหน่อยๆปลามันใหญ่
กินข้าวทุกแข็งเนี่ยมัน
เดี๋ยวลองเอาไปขายเบิ่ง เพราะว่าขายตลาดเขาขายหน่วยใหญ่บ่เห็นน่ะ
ไปขายได้ในงาน จะตรงจะส่งไป
อืมมันพากินหลาย
ตรงห้าบาทห้าบาท
เราไปจองทง
มันชงต่อไป
ว่ะ
อืมครับ
จักโมงเลยพุ่น เพิ่นจะบาทเก้าโมงบ่
แป๊บนึง
มันขอหาอาบน้ำไป พาไปนี่
นี่แหละเพิ่นว่าเข็นบ่มีแล้วกินหยังก็แซ่บเบิดเข็นไปขอหมู่มากินก็แซ่บ
กันบ่มี
เจ้าของเจ้าของเองมาเจ้าของเจ้าของเองมีแล้ว บ่แซ่บเพราะว่า
แซ่บคือกันมันหลาย
อืม
ข้อมูลละหายน้อยกินนั่นเบิดไป
ข้าวตะกี้เนาะแต่ข้าวมาอยู่เนาะใหม่
ใบบักพริกก็ยังกินจ้ะ
ผักกาดเหลืองแล้วก็ยังเอามากิน <laughs> ไปขอหมู่นะ เออบ่แซ่บ
พะโล้เจ้า
เนาะอืม
บ่ เอ้ยแซ่บพี่น้อง อิ่มนะแต่กินได้บ่ได้บ่มักกินได้กินนิดหน่อยได้อยู่ กินได้ก็กินเล็กๆน้อยๆ คันเรื่องเส้นนี่กินหลายผู้ขานี่ เรื่องเส้นนี่ถ้วยใหญ่ๆจานใหญ่ๆอยู่ เนาะ
อืม
แต่เรื่องข้าวนี่บ่ปานใด
อืม
ทงหนึ่งสิบหกดอลพี่น้อง ถือบ่นี่ บ่ถือแต่ก็บ่แพงก็พอดีกิน ตะกี้มันทงหนึ่งมัน หาหกดอลนี่นี่บ่ได้แล้ว
แต่ก่อนก็ขึ้นมาห้าหกดอล
หาดอลไป
ต่อมาถึงสิบเอ็ดดอล
เดี๋ยวนี้ขึ้นมาตั้งสิบหกนะ สามสิบหกแล้ว อกสิบสามนะ
บาทมันก่อน
อืมเอากิน อันนี้ก็คือหมักซาดีอันนี้ต้มนะยังบ่ทันอยากได้เผากินพี่ดอก เอาที่เมียนปลาก่อน ได้แล้วบ่นี่ ได้แล้วจ้ะ
ขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตาม กินข้าวเช้ามื้อนี้
วันศุกร์ดิ
อืมวันศุกร์บ่ได้ไปการ
ใจหยอดกระทินก็บ่เห็นกิน
ขอขอบมกขอบใจหลาย พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนน่ะกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
เอาไว้พันปลาด้วยจ้ะ สบายดี
อืมสบายดี
บาย